กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟวันที่ 12 เมษายน 2567 นะครับผม บ้านหนองห้างนะครับผม ตำบลศรีสุข อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม บั้งที่ 1 แอดเทวดา บั้งที่ 2 ส.ราชวงศ์ บั้งที่ 3 ตาพันเปอร์เซ็นต์ 4 ไพสีทอง 5 หนุ่ม กทม. อ่าวเถียน 6 ส.แท็กเตอร์ คิวที่ 4 นะครับ บั้งที่ 7 บัญจรัตน์ 88 บั้งที่ 8 ทองภักดี บั้งที่ 9 เทพสมพร บั้งที่ 10 สายพิณบวกเจของสั่งลุย บั้งที่ 11 โพเจริญ 12 หนุ่มเมืองศรี 13 น้องเมย่า คิวแรกนะครับ 14 อ.เฉลิมพล 15 เจไก่สั่งลุย 16 เก่งเจริญบวกเจของสั่งลุย 17 สมคิดการเบาะ 18 นครอุบล คิวที่ 2 นะครับผม อ่ะ คิว 1 คิว 1 ก็มีแล้วนะครับ คิว 1 คือน้องเมย่า คิว 2 คือนครอุบลนะครับผม ตุลาการโดยอ้ายซิหมงคนราศีนะครับ หลอดลำชี เรดาร์แทน เรดาร์ตุตุหาเกิบนะครับ รับประกันคุณภาพโดยทีมงานเจ๊ของบวกเทพปาก 99 ไอเอสนั่นเองนะครับ เอสเทพปาก 99 บวก T2A นะครับผม ส่วนรายการที่ 23 มื้ออื่นก็รอไปก่อนนะครับผม เอา ส่วนแดงจึ่งขึ่งนั่นเป็นหมัดเด็ดทางสูงของลุงหลอดนะครับ ส.แท็กเตอร์ สายพิณ หนุ่มเมืองศรี อ.เฉลิมพล เก่งเจริญนะครับ ลุงหลอดมั่นใจว่าเป็นบั้งไฟหมานลุงหลอดน่าจะราคาบ่สูงละ พอเล่นได้นะครับ พอเชียร์ได้นะครับ อ่ะ รอลุ้นรอเชียร์กันไปว่าสิเป็นจังใดนะครับผม บอกไว้ก่อนว่าหมัดเด็ดลุงหลอดบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ มันเป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอด เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวน ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ